ให้เราถึงแล้วที่สะพานคีรีวงนะคะ เราจะให้มาชมลำธารที่มีหินตลอดทางเลยนี่ เดี๋ยวเราไปหาอาหารปลากันไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ เห็นเขาเขียนไว้ว่าให้อาหารปลานะโอ้ยดูปลาดิปลาเยอะมากเลย ดูทุกคนตัวใหญ่มากเลยอะไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำไหลแรงขนาดนี้จะมีปลานะคะเพื่อนๆดูดูดิดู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 เพื่อนๆดู เป็นไงเป็นไง เขามากันเต็มเลย นี่มันเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ข้างบนนี้2ถุงเดี๋ยวต้นข้าวจะลงไปเล่นข้างล่างด้วย เพื่อนเรากำลังมาเล่นน้ำกับมาให้อาหารปลาในน้ำกันนะคะ เราจะมาเป็นเหยื่อปลากันนะคะ
ปลากินลงไหมนะ
ปลาไม่รู้จะกินลงหรือเปล่านะ เรามาดูกันแต่น้ำเย็นมากเลยเพื่อนๆ แต่ต้นข้าวว่าชมบรรยากาศรอบๆแล้วสดชื่น พอเดี๋ยวเราชมบรรยากาศตรงนี้เสร็จแล้วเราไปวัดกันดีกว่า ไปไหว้ขอพรก่อนกลับบ้านกันนะคะ เราไปเจอกันที่วัดนะคะ ตอนนี้ต้นข้าวก็ได้มาถึงวัดแล้วนะคะ เราจะไปกราบไหว้พระกันก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะเราไปดูกัน เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกราบไหว้บูชา พระเจดีย์ก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้จุดธูปไหว้การบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไปเดินชมข้างในโบสถ์นะคะว่า ข้างในมีพระอะไรบ้าง มี บรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ขอจบทริปไว้ที่วัดมหาธาตุ ที่นครศรีธรรมราชไว้ตรงนี้นะคะทริปหน้าโอกาสหน้าแล้วคอยติดตามน้องต้นข้าวด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ต้นข้าวสังเกตดูใน YouTube มาพักนึงแล้วว่าไม่เคยเห็นลูกลูกหนึ่งว่าเขาเรียกลูกอะไร แม่ค้าคะอันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรคะ
ลูกชก
ฮะ
ลูกชก
ลูกชก แต่ภาษากลางกรุงเทพเขาจะเรียกว่าลูกชิดที่เรากินขนมหวานกันที่ใส่ขนมหวานอ่ะ
อ๋อ
ลูกชิดที่อยู่ในน้ำแข็งใสอ่ะเนี่ยเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ
มาเลย
เดี๋ยวต้นข้าวจะมาขายโรตีกับพี่กันนะคะมาดูกัน
มากวนแม่ค้ามากวนแม่ค้า
กวนแม่ค้ามากวนแม่ค้า
แม่ค้าอนุญาตไหมเนี่ย
ก่อนอื่นให้หนูทำอะไรก่อนคะ
ฟาดก่อนก็ได้ค่ะฟาดฟาดฟาดตีนี่ออกมา
เออฟาดโรตี
นี่คือความซนของต้นข้าวนะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวนะหนูถนัดซ้ายหนูต้องทำไงคะ
จ้ะ
ต้องทำงี้ใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่แล้วก็สะบัดเลยจ้ะอ่า
แม่ค้าดูทำง่ายนะ
โอ้ยแม่ค้าดูทำง่ายอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ
เละแล้วเละแล้ว
ผึ่งได้ผึ่งได้ผึ่งได้จ้ะ
นี่เห็นไหม
ผึ่งผึ่งเลยอ่า
ธรรมดาไหม
ผึ่งเลย
แน่นอนพี่ข้าว
ผึ่งไปเลยค่ะถ้าว่าฟาดไม่ได้ผึ่งเลย
อันนี้ที่เราขออนุญาตนี่เราซื้อเองด้วยนะคะไม่ใช่ทำให้ลูกค้านะคะ
อ่า
ร้านของคุณพี่เขาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่คีรีวงศ์จ้า
คีรีวงศ์นะคะตรงสะพานคีรีวงศ์นะคะใครอยากทานต้องมาทานร้านนี้เลยนะคะ
ลงกระทะเลยจ้ะลงผึ่ง
หนูลงหรือว่าแป้งลงคะโอเคค่ะ
แป้งแป้งจ้ะแป้ง อ่า
หอที่เขาไหม
แล้วก็เอานี่ ตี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 แล้วก็ใส่ลงไป
คน เอามุมกว้างมา อันนี้เราตีอะไรครับโรตีกล้วย
ตีไข่กล้วย
ตีไข่กล้วย
แล้วก็ห่อเลยจ้ะห่อแบบไหนก็ได้แล้วแต่
มาดูกันนะ
ความถนัดเลยค่ะ
ว่าจะกินได้ไหมพี่ข้าวทำ
สองข้างเลย
มีแบบกล้วย
นี่ โอ้ห่อสวยแต่ว่า
เฮ้ย แต่ตีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ดูอาบังมาค่ะดูอาบังมา
โอเค
แล้วก็กลับเลยใช่ไหมคะหรือว่าใส่เนยนิดนึง
ใส่เนยนิดนึงใส่เลยจะปาดลงไปเลย
ชึบ
แล้วก็กลับตุ๊บ โอ้สวยสวย
เดี๋ยวกลับไปปัตตานีเปิดร้านโรตีเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชเดี๋ยวเรากลับไปที่ปัตตานีเรามาขายโรตีกันดีกว่า
สวยสวยมาก
อาชีพเสริมอาชีพเสริมนี่ก็เสร็จแล้วนะคะโรตีของน้องต้นข้าวนะคะโรตีกล้วยใส่ไข่นะคะคาราเมลด้วย
นี่มารสชาติด้วยนี่ สองอันเลยนะ
อันนี้อะไรคะ โอ้
อืม อืม
ร้อน
ร้อน
นี่ก็เสร็จแล้วโรตีฝีมือต้นข้าวนะคะ เดี๋ยวต้นข้าวฝากร้านนิดนึงนะคะ นี่นะคะ โรตีป้าพึ่งนะคะ อยู่ที่สะพาน
คีรีวง
คีรีวงศ์นะคะ ใครสนใจก็มาทานได้ ใครมาเที่ยวมาชมวิวก็นี่เลยค่ะ ร้านโรตีป้าพึ่งค่ะ